อ่ะก็สำหรับ อี พี นี้เนาะจะเป็นเรื่องของ การเข้าโค้ง ของรถ ซึ่งการเข้าโค้งของรถเนี่ย จะเป็นเรื่องหนึ่งของ การเคลื่อนที่เป็นวงกลม การเข้าโค้งของรถเนี่ย นักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนว่าแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ให้ตัวรถเนี่ย สามารถเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้โดยที่ไม่ถลายออกไป ก็คือแรงเสียดทาน ดังนั้นเราก็จะต้องมา พิจารณา แรงเสียดทาน แรงเสียดทานที่เราเคยเรียนมาจะมีค่าเป็น F เท่ากับ มิว เอ็น กรณีที่ถนนเนี่ยไม่มีการยกโค้งรับ เปรียบเสมือนกับ ตัวรถเนี่ยแนบไปกับถนนแบบนี้ แสดงว่า ตัว มิวเอ้ยตัว N เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี แรงเสียดทานเนาะ F เท่ากับมิว N เมื่อมิวเนี่ยคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อแล้วก็ถนน ส่วนตัว N N เนี่ยคือแรงปฏิกิริยาระหว่าง ล้อกับถนนคือแรงกด ระหว่างตัวรถกับถนนนั่นเอง ซึ่งกรณีที่วัตถุอยู่บนพื้นราบ ไม่ได้มีการยกพื้นรับหรือไม่มีไม่ใช่อยู่บนพื้นเอียง N ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี อ่าดังนั้นเราก็จะสามารถแทน N มีค่าเป็น เอ็ม จี ลงไปได้ เราก็จะได้ ว่ากรณีไม่มีการยกโค้งรับแรงเสียดทานคือ F เท่ากับ มิว เอ็ม จี คราวนี้เราก็กลับมาสมการที่เป็นสมการของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม สมการของแรงสู่ศูนย์กลาง ก็จะเป็น เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R แล้วเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าแรงเสียดทานทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง เราก็จะเอาแรงเสียดทานเนี่ยมาแทนตรง เอฟ ซี ตัวนี้ เพราะมันทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง อ่ะพอเราเอา F มาแทนเป็น F เท่ากับ มิว เอ็ม จี ก็จะได้เป็น มิว เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R และเนื่องจากตัว M สองตัวนี้มันคือตัวเดียวกัน มันคือมวลของรถเหมือนกัน เราสามารถที่จะตัดได้ เราก็จะตัดมวล M ทิ้ง สูตรก็จะเหลือกลายเป็น V กำลังสองเท่ากับ มิว G R R ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้เป็นตัวหารย้ายขึ้นไปฝั่งตรงข้าม เป็นตัวคูณก็จะเป็น v กำลังสองเท่ากับ มิว จี อาร์ ถ้าจะหา v ตัวเดียวก็จะได้เป็น V เท่ากับ root mu g r อันนี้คือสูตรที่เราจะนำไปใช้ อ่า โอเคนะ อันนี้สำหรับในส่วนของรถเข้าโค้ง รถเข้าโค้งเนี่ย ยิ่งรัศมีความโค้งมาก ก็จะยิ่งขับรถด้วยความเร็วได้มาก แต่ถ้ารัศมีความโค้งมันน้อย เราก็จะต้องใช้ความเร็วที่น้อยในการเข้าโค้ง เช่นกันตัวมิว ตัวมิวเนี่ย ยิ่งมาก ก็สามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วมาก แต่ถ้าค่ามิวหรือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อกับถนน มันน้อย ความเร็วที่เข้าโค้งก็เข้าได้ที่ความเร็วต่ำ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง เนี่ย ถ้าแก้วต้องการเข้าโค้งที่มีรัศมีความโค้ง ยี่สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร แสดงว่าอันนี้ R มีค่าเป็น ยี่สิบ รัศมีความโค้งเนาะ ตัว R ให้ปลอดภัยโดยสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อกับถนนมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า สัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อกับถนนมันก็คือตัวมิว อ่า มิวมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า เธอควรขับรถด้วยความเร็วไม่เกินเท่าใด อ่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการหาความเร็วที่ปลอดภัยเนาะ เออ ครูลืมบอกไปสมการที่ครูให้เมื่อกี้ก็คือไอ้ตัว v เท่ากับ root mu g r อันนี้คือสมการความเร็วที่ปลอดภัยในการเข้าโค้ง ถ้าเธอขับด้วยความเร็วที่เกินความเร็วที่ปลอดภัย มันก็จะไม่ปลอดภัย นั่นคือมันจะแหกโค้งนั่นเอง อ่า เรียกว่าสมการความเร็วที่ปลอดภัยในการเข้าโค้ง v เท่ากับ root mu g r เราก็แทนค่าลงไปเลย ตรงตัวมาก mu มีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า g มีค่าเป็น สิบ และรัศมีความโค้งมีค่าเป็น ยี่สิบ ก็จะได้เป็น root หนึ่งร้อย root หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น สิบ เมตรต่อวินาที หมายความว่าถ้าจะขับรถเข้าโค้งโค้งนี้ ความเร็วของรถที่ใช้หรืออัตราเร็วของรถที่ใช้ จะต้องไม่เกิน สิบ เมตรต่อวินาที อ่า จะต้องไม่เกิน สิบ เมตรต่อวินาที หรือถ้าเกิดเราอยากทำให้มันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็จะคูณด้วย สิบแปด ส่วน ห้า ก็จะได้ออกมาเป็น สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะโอเคนะ อันนี้คือสำหรับตัวอย่าง อ่าคราวนี้ตัวอย่างต่อไป อ่าตัวอย่างต่อไป ต้นเนี่ยขับรถยนต์ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าโค้งที่มีรัศมีความโค้ง หกสิบ เมตร ถ้าสัมประสิทธิ์ระหว่างล้อกับถนนเนี่ยเป็น ศูนย์จุดแปด ต้นจะเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ อ่าข้อนี้ครูขอเปลี่ยนนี้นิดนึงนะ เป็นคำว่าอัตรา ต้นเข้าโค้งปลอดภัยหรือไม่อ่าคราวนี้ วิธีการทำในข้อนี้ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องหาอัตราเร็วที่ปลอดภัยออกมา หรือความเร็วที่ปลอดภัยเนี่ยออกมา เสร็จแล้วก็มาเทียบว่าไอ้ที่ต้นมันขับเนี่ยมันเกิน หรือมันต่ำกว่า ถ้ามันต่ำกว่าแสดงว่าต้นก็เข้าโค้งได้ปลอดภัย แต่ถ้าไม่อ่าถ้ามัน ถ้าที่ต้นขับอ่าเราหาที่ต้นขับก่อนเนาะ ที่ต้นขับเนี่ยหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อไอ้เปลี่ยนเป็นเมตรต่อวิก็คูณด้วยห้าส่วนสิบแปด พบว่าจะได้เป็นสามสิบเมตรต่อวิอ่าหน้าที่ก็เธอ หน้าที่ของเธอคือหา v ที่ปลอดภัยออกมา ถ้า v ที่ปลอดภัยต่ำกว่าสามสิบอ่าแสดงว่าต้นก็ไม่ปลอดภัยละอ่าแต่ถ้า v ที่ปลอดภัยเกินสามสิบก็แสดงว่าต้นสามารถเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยอ่าดังนั้นอันนี้ ข้อนี้ไม่ได้ให้ความเร็วมานะ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่ง บางคนเข้าใจว่า อ๋อ ข้อนี้ให้ความเร็วมา ให้อัตราเร็วมา ไม่ใช่ ไอ้ที่ให้มานี้ก็คือเอาไว้เปรียบเทียบ ข้อนี้ สิ่งที่ให้มาก็คือตัว r มีค่าเท่ากับ หกสิบ เมตร แล้วก็ตัวมิวก็จะมีค่าเป็น ศูนย์จุดแปด อ่า มิวไม่มีหน่วยนะลูก เราก็ไปแทนในสูตร v เท่ากับ root mu g r ก็จะได้เป็น root ศูนย์จุดแปด คูณ g คือ สิบ คูณ r เป็น หกสิบ อ่าก็จะได้ รูท แปดหกสี่แปด รูทสี่ร้อยแปดสิบ ข้อนี้ก็จะได้ออกมามีค่าเป็น รูทสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งถ้าเกิดเธอถอดรูทสี่ร้อยแปดสิบออกมาเนี่ย แน่นอนมันไม่ถึงสามสิบอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิด เธอลองนึกภาพตามเนาะข้อนี้ถ้า อัตราเร็วมีค่าเป็นสามสิบ รูทสามสิบต้องมีค่าเป็นเก้าร้อยดังนั้น ข้อนี้ต่อให้เธอไม่สามารถถอดรูทได้เธอสามารถประมาณได้ ถ้ายี่สิบถอด ยี่สิบกำลังสองได้สี่ร้อยแต่ถ้าสามสิบกำลังสองเนี่ยมันได้เก้าร้อย ดังนั้นถ้า จะให้ได้ v มีค่าเป็นสามสิบเนี่ยอย่างต่ำๆก็คือจะต้องใช้เป็นรูทเก้าร้อย อ่า อ่าแต่นี้ถ้านักเรียนกดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้เป็น รูทอ่าโทษทีจะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด จุด เก้าหนึ่ง เมตรต่อวินาที อันนี้คือความเร็วที่มันปลอดภัยในการเข้าโค้งนี้ แสดงว่าข้อนี้ คำตอบก็คือ ไม่ปลอดภัย เพราะว่า ขับรถ เร็วกว่าความเร็วที่ปลอดภัย จริงๆแล้ว ครูเนี่ยสามารถถามหาอะไรที่อยู่ในสมการนี้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ตัวมิวตัว r สามารถถามหาได้ ทั้งหมดเลย อย่างเช่นถ้าเกิดถามหาตัวมิวกับตัว r วิธีการ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้อง ยกกำลังสองสองฝั่ง อธิบายเพิ่มเติมไหมเนาะกรณีที่ สูตร v เท่ากับ root mu g r ถ้าเกิดครูถามหา ถ้าหามิวหรือหา r หรือรวมถึงหา g ด้วยก็ได้ เผื่อจะไปขับรถบนดาวดวงอื่นอ่ากรณีหามิวหา g หา r เนี่ยวิธีการก็คือ เราก็จะยกกำลังสองสองฝั่งสมการก็จะเป็น v กำลังสองเท่ากับ มิว g r ก็คือสมการก่อนที่เราจะถอดรูทนั่นเอง และเราก็ค่อย หาสามตัวที่เหลือนี้ อ่า โอเคนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะแล้วก็วิธีการกรณีที่เราหาตัวแปรอื่นๆ ที่ไม่ใช่เป็นตัวแปรความเร็ว ก็สำหรับรถเข้าโค้งอ่ะก็จะประมาณนี้ เน้นย้ำนะสูตรนี้นักเรียนจะใช้ได้กรณีที่มันไม่มีการยกโค้งรับเท่านั้น ถ้ามีการยกโค้งรับปุ๊บอ่ะสมการจะซับซ้อนกว่านี้ แต่เนื่องจากที่ครูออกข้อสอบเอาแค่นี้ก่อน ดังนั้นครูขอจบไว้แค่นี้